เริ่มแล้วเริ่มถ่ายแล้ว แหม
19เหรอเหลือ19เหรอหรือยังไงอ่ะ
61ดูเนี่ยดู มีโอ๊ยเหนื่อยจะพูดอ่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
เออถือไปอ่ะถือเข้าไป
อ่ะไป
ถือไป
มาตามหลัง
ไปไหนก็ไปเลย
ตามหลังมา มาเอาใหม่ ของกิน ก็ไม่รู้อ่ะเอาให้ชัวร์ เวลาจะหมดใครแต่ของกินแล้วไปเลย มาซ้ำอีก เปิด อิ่มแล้วเปิด
เมื่อกี้คือข้าวผัดธัญพืช อ่านดิอ่านทำไมไม่อ่าน
แล้วก็อ่ะแล้วก็พูดเดี๋ยว
ผัดบรอกโคลีแปะก๊วยเห็ดหอม ดอกกะหล่ำผัดเครื่องเทศมาซาล่า
โดนร้อนๆเอาเหลี่ยม ไม่เห็นกุ้งอ่ะตักมาดูหน่อยดิ
เห็นไหมเนี่ยคน
อ่าปิด เรามาเล่นนะเราไม่ได้มากินอ่ะไป
เล่นมาเล่นแล้วคนอื่นเขามากินเดี๋ยวจะโดน
ต้องไปฝั่งนี้ สลับ
ต่อตั้งแต่
อ่ะแป๊บเดียว ให้ดูว่ามันกว้างขวาง ไป นี่ถือสองมือไม่มีมือไงถ้าไม่ชัดก็มีมือ ไม่ไร ไม่ไร
ขอโทษค่ะมัสมั่นไก่
ของยูทูอยู่
ปลากระพงซอสเปรี้ยวหวาน
เดี๋ยวเห็นไม่ชัดไปก่อนเป็นไฟมันบัง
ปลากระพงซอสเปรี้ยวหวาน
อ่ะ ไฟมันบังไง
สนุกสนุก
ไข่ดาวไม่ต้องอันนี้นี่เอาพอดีโอเคไปปิดโอเคปิดให้เขาด้วยเดี๋ยวปิดให้เขาด้วย
กะเพราหมูสับ ไข่ดาว
ปิดให้เขาด้วย
กะเพราหมูสับอร่อยมากอันนี้
ไป ดาวไปแล้วไงไป
ไข่ดาวอร่อยมากเหมือนกัน พริกน้ำปลาก็อร่อย
กินน้ำปลาอร่อย ยังไงอยู่ด้านขวาเหรอ
เอออร่อย ไม่ได้น้ำปลาเฉยๆอะมีความหวานอยู่ในตัว ไป หลบเขา
อ่ะ นี่มาตรงนี้ถ้าไม่ได้เปิดพอดีกันเราก็ถ่ายอ่ะ
อะไร ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดสามสีมังสวิรัติ
มาตรงนี้ ไอ้ตรงอันนั้นน่ะเปิดที่เปิดไม่ดี ไปต้องพนักงานต้องมาเปลี่ยนที่เปิดหน่อยนะไป ออกไหม เดินไปฝั่งนู้น เข้ามาจะได้ไม่ต้องยกไง
ระวังโดนต่อย ผมจะกิน
ไม่ได้ถ่ายคน มันก็เปิดก็ถ่ายถ่าย
ปล่อยมัน ตายอยู่นั่นแหละ
ไป เนี่ยที่เราเข้ามาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งได้
ก็คือถึงแล้วจบแล้ว
เราบอกว่าเดินไปถึงฝั่งนี้ คนละเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่จะมาเท่าไหร่เลยล่ะ
ไปทะลุไปตรงนู้นได้มีอีกอันหนึ่ง
ก็เมื่อกี้มันดูปิดแล้วจะมาทะลุอะไรอ้าว
ไม่ทะลุก็วนกลับมาไง ยังไม่อิ่ม
เออ
บอกว่าทะลุไปได้ คือไปได้
ไม่มีหรอก
เดินไปอีกฝั่งหนึ่งได้
ไม่มีหรอก
อาจจะไม่มีเดี๋ยวเรามากินปลาอีกอันหนึ่ง กินปลาแล้วก็ไป
มา
ยังเหลืออีก3% 30% เอ๊ะตรงนี้มันดูยังดูไปแล้วนี่
ดูไปแล้วตรงนี้มาแรกๆเลย
ไม่ยังไม่ได้ถ่าย
ถ่ายอีก
ถ่ายอีกไง
หมดแล้วบอกว่าหมดแล้วก็คือหมดแล้ว
ทำหมดแล้วแต่เราว่าเดินเดินไปได้แต่ถ้าเดินไม่ได้เดี๋ยวมากิน
คนละเท่าไหร่ มาเท่าไหร่เลย
คนละ500มา
เออ
ไปเปิดอันนี้เนี่ย
พันเลยไหม5,000เลยไหม
เดินไปอีกฝั่งได้นะเออจากเคาน์เตอร์
เออ เออ
เนี่ยไม่ได้กินเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้คือผัดหมี่สัวไง
อ๋อเขาเขียนพันมีตัวด้วยเหรอ โอ้เดี๋ยวไปกิน
นี่อ่านว่าอะไรคะอ่านว่าอะไรคะ
กล้องมันไม่ชัดอะเด็ก
ฮะอ่านว่าอะไรคะ
อืม
ผัดหมี่สัว
นี่อะไรเนี่ย
น้ำ น้ำมะพร้าวอัญชันเอาไหม
แล้วในแต่ก่อนมีไวน์เดี๋ยวนี้ไม่มีไวน์แล้วเหรอ
ไม่มีเขาบอกไม่มี
อะไรไม่ให้กินไวน์ได้ไงไปถามพนักงานดิ
อ่ะเดินไปไหน
เดินไปถามเขามันไปเดินอีกฝั่งได้ไหม มันไม่มีทางทะลุเหรอ นี่เดินไปทางนี้ได้ทะลุไปทางนี้เนี่ยอ่ะมา500นะมานี่ไงเราบอกไปได้500ไม่ต้องจ่ายไปดิ ก็เราดูรีวิวมาแล้ว อันนี้500เนี่ยมันเดินไปอย่างนี้มันไปอีกเราหนึ่งได้มันทะลุได้ นะแล้วยังไง500ไม่จ่าย
ไม่จ่าย
ฮะ
ไม่จ่ายยกเลิกล้มเลิก
บอกมันทะลุไปได้
อ๋อเนี่ยเหรอทะลุตรงเนี้ยเหรอ
เอ อบอกทะลุไงดูมาแล้วดูมาตั้งหลายคน นี่ไงนี่เลยมารักคุณเท่าฟ้าก่อน เอารักคุณเท่าฟ้าแก้วหนึ่ง อ่ะรักคุณเท่าฟ้าก็ Thai Airways ไงการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า เนี่ย
อะไรไม่ต้องเสียงดังตื่นเต้น
ดูเขาชม ถ่ายไม่เห็นหน้านะครับ นี่ดูอีกทีนะครับ ไม่เห็นหน้านะครับถ่ายแล้ว
ดูมาจากไหนเนี่ย
ดูมาจาก YouTube เลยเนี่ย
ดูมาจากคนอื่น
คนอื่นที่
ลอก
ลอกมาสิเราก็ต้องรักคุณเท่าฟ้า
ปกติจะรู้เองไหมไม่รู้
ไม่รู้ เอ๊ะมันขยายได้ไหมเนี่ยอ๋อขยายได้เออจะได้เห็น
ไม่ใช่
ขยายได้นี่
เรา
ไม่แล้วคนอื่นเห็น
แต่มันก็ซูมไม่ได้ไม่รู้ซูมได้หรือเปล่า
ซูมได้
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ขยายเว็บเฉย
ดีใจไงมาเจอ ชอบมาอาจจะพูดไปก่อนนี่มีเขย่า นี่เราก็ดูคนอื่นมีเขย่าแล้วเขย่าเขย่าเขย่า
ๆถ่ายอย่างคนอื่นน่ะลอกลอกเขามา
นี่ ลอกนะ
อ๋อ
นี่แล้วคุณเท่าฟ้า
อ๋อเป็นสีม่วงเหรอ
ก็เป็นสีม่วงไงก็เป็นการบินไทยสีม่วง
อ๋อ
รักคุณเท่าฟ้า
จริงๆเลย
อ่าเราก็รักคุณเท่าฟ้าเหมือนกันนะเจอเท่าฟ้าดีไหม ฮะเจอเท่าฟ้า
เวอร์ไหนชิมดิ
ชิมนะชิม
ชิม
เป็นไง
อืมอร่อยไหม อร่อยอยู่อร่อย
อร่อยไง เอาไปชิมอีกไปชิมอีก แล้วมี
กินนี่
ไอ้ตรงนี้มี เขาเรียกว่าอะไร
มีอะไร อะไร
สีขาวๆอ่ะ
วายวายขาว
ไม่ใช่ไวน์ เออไวน์ขาวเขาเรียกอะไรนะ
แชมเปญ
เออแชมเปญมีแชมเปญไหม แชมเปญใส่น้ำแข็งให้ผมด้วย
โอ้ย
ผมไม่เคยกิน
แชมเปญที่ไหนใครเขาใส่น้ำแข็งกันถังสิ
เขาจะใส่น้ำแข็งอ่ะใส่น้ำแข็งหน่อยไม่เอาจะกินใส่น้ำแข็งกินเย็นๆกิน
พอแล้ว
แล้วไปหาโต๊ะนั่งมีแชมเปญด้วย แชมเปญใส่น้ำแข็งมาถือ
ถือฉันถือ
ถือให้ด้วย
เมาก่อนสรุป เมาก่อนฉันถือ มันเป็นก็คือไวน์ขาวแต่มัน
เป็นของเยอรมัน
เป็นภาษาเรียก
ไม่เราไปดูมาแล้วของคนอื่นเขาเป็นแบบของเยอรมันอันนี้เดี๋ยวไม่ถ่ายพนักงานนะเดี๋ยวถ่ายแค่แก้วนะครับ
ฝรั่งเศส
แก้ว โอเค
อ่ะพอยัง
กินไม่หมดไม่ว่ากันนะครับโอเคไปเป็นหาที่นั่ง ถือสิมือไม่พอแล้ว
ฮะ
มือไม่พอ
มึง ไปฉันถือ นั่นอะไร
นะ
น่าจะไหน เออมีที่ชาร์จแบตอยู่ตรงเนี้ย โต๊ะข้างๆเนี่ย
เนี่ยเขาสูงเหรอ
ไม่ใช่ นี่ข้างนี้
อ๋อเนี่ยเอาเด็ด หายมา
แต่ว่าโต๊ะสูงไม่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
เอ้ย
อ่ะโซโล่อันนี้อันไหน แล้วคุณเท่าฟ้าออกมา คุณเท่าฟ้าจะ ไม่แล้วคุณเท่าฟ้าไม่มี
มี
ไม่มีแอลกอฮอล์มีเหรออันนี้ไม่มี
มี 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 เอ้ย
คุณเท่าฟ้านะ
แม
ที่เราบอกคุณเท่าฟ้าพี่ข้างๆเขาอยู่
่ ผู้หญิงข้างไหน
ก็ที่นั่งข้างๆเลยเขาอยู่
ที่นั่ง นั่งข้างๆกันเหรอ
ที่นั่งบนบาร์
เอาเหรอ
เอออยู่ก็ไปแซวแล้วเล่นอย่างนั้นเธอเท่าฟ้าเลย
ไม่มีอ่ะมันรักฉันก็ฟัง ตรง ก็มันมีแอลกอฮอล์ไงมันถึงผมนิดนึง
ช็อกโกแลตเลยเนี่ย เอาสิ
เขาแชมเปญไง กินไปดิ
แล้วทำไมเขาใส่ถ้วยเล็กทำไมเขาไม่ใส่
แชมเปญเขากินกันถ้วยเล็กๆเขากินกันนิดเดียว
ถ้วย ไม่ใช่ ถ้วยเหมือนที่ไวน์อย่างนั้นถ้วยสูงๆอ่ะ
บ้าเหรอแค่นี้ก็พอแล้ว
ก่อนเยอรมันหนึ่งจิบ มันเป็นแชมเปญที่ผลิตที่เยอรมันแต่ที่เราไปที่อื่นเนี่ยมันเป็นไวน์ขาวแต่ว่ามัน ไม่ใช่เยอรมัน
ก็คือ ที่อธิบายให้ฟังนี่คืออะไร ดูมาจากยูทูบทั้งหมด
จริง เนี่ย ไม่กิน จะว่าคุณเท่าฟ้าไปก่อน
พอเลยกินมาคนเดียวเลย
ยังไง
ฉันไม่ได้พร้อมจะเมา
เห็นบ้านเราบอกมีตรงนี้
ฉันไม่พร้อมจะเมาแบบเธอเลยนะ
แชมเปญนะ
อยากเมาเลย
เมาเหรอ่ะ
เออจะมามอมฉันเหรอ นี่ เก็บได้นะ
เอาดิ
ถ้ากินไม่หมดเอาเก็บไว้นะ
เก็บไง
เอาอะไรเก็บ
เอานี้เก็บไงนี่แพง รถจะขึ้นหมดเวลาแล้วเนี่ย จริงๆพูดจริง
55เอานี่เก็บเหรอ
เก็บไงเดี๋ยวถ่ายแล้วออกเลยแต่มันจะหมดเวลา
อ่ะ อ่ะ
จะเต้ดิ
เอา นี่แต่งไปทำหน้า
เพราะมันจะหมดเวลาแล้ว
ไหนรักคุณพ่อฟ้านี่ล่ะ
เดินถือไปไง
ถือไปไหน
ก็เดินให้สุดไงเขาก็เดินกันสุด ไม่ถ่ายไม่งั้นถ่ายไม่ครบ เดินให้สุดไง เดินถือไปเดี๋ยวเรากินหมดเองแล้วก็เดินถือไปกินไป
ไป 50แล้วเนี่ย
ถ่ายวิวให้หมด
เข้าไป
ก็เขา boarding pass 2 4 ทุ่ม 55 4 ทุ่ม 50เนี่ยเปิดก่อน มือ ก็มาแล้วแต่เรายังไม่ได้ถ่ายไง มาแล้วใช่ก็ตรงเนี้ยที่มา ก็ตรงเนี้ยแหละที่มา
แม่คราวนั้นอะที่มาคือตรงนี้ถูกไหม
ใช่ ก็เราบอกเดินทะลุกันได้ ไม่ได้กินแล้วเนี่ยได้ถ่ายเดียว
เกตโอ
มืออะมือมันหน่อย
เกตโอเพนแล้ว
เขาพูดแล้วเหรอ
ไม่ใช่ตารางเขียนบอกแล้วเนี่ย
เปิดเนี่ย รู้แล้วก็เดี๋ยวไปแล้วไงครับ
ก็เหมือนกันข้าวผัด
ไม่เหมือนกันอันนี้ไม่มีเนี่ยนี่อะไรอ่านด้วยต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งไม่มีอะไรหรอก
นี่อะไร
เหมือนกัน
มาซาล่านี่ไม่มี
ดอกกะหล่ำมาซาล่าไง
อ๋อมีไปแล้วนี่ขนมจีบ
เออขนมจีบเนี่ย
ซาลาเปาเปิดเนี่ย
ซาลาเปาไก่ ซาลาเปาเผือก ซาลาเปา
ไป
ซาลาเปายังต้องบอกอีก
ไอติม เดี๋ยววิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเครื่องบินเลยไม่เป็นไร
ก่อน
ไปฉี่เหรอ เราเนี่ย ไป แบตมาเสียเวลาให้นี่นะไม่งั้นก็ เขาเรียกอะไรนะไอ้กินเดินกินไปนิดเดียวเดินเซเนี่ย
เวอร์ เอาลูก
เซจริง
จริงเหรอ
ๆเดินเซแต่ยังไม่เมา เหมือนหมดแล้วมั้งเฮ้ย
นะ
เฮ้ยทำไมมันออกฤทธิ์เร็วแล้วเนี่ย
ก็มึงไม่เคยกินไงแล้วก็กระโดดกิน กันแดด
สิอ่ะ เซล้มไม่ได้ไปเลยเนี่ย
เออไม่ได้ไปเนี่ยฉันปล่อยลมแป้งเลย แต่ตรงนี้ที่ชาร์จแบตเยอะกว่าเยอะ
ก็ตรงเนี้ยที่เคยมากินตอนนั้นน่ะโควิดเนี่ย
ใช่ตรงนี้ที่ชาร์จแบตเยอะกว่า
ที่มากินแล้วเราก็มันนั่งแล้วมาสโลว์วายเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวฉันวางของตรงนี้ก่อนนะ
ทำไม ไปที่เหรอ เดี๋ยวดิมืออ่ะมือมา เปิดมันสิอีกนิดนึง
เปิด
ตรงฝาก่อนอ่ะงั้นเธอมาเปิดตรงนี้ก่อน เปิดแค่ตรงนี้ไง
เหมือนกันละเหมือนกัน
ไม่เหมือนเหมือนเหรอ
เหมือนสปาเกตตี้ผัดไส้กรอก มันบด
แล้วเธอจะไป จะวางตรงไหนก็เดี๋ยวมาเจอที่โต๊ะกัน
ปลา แกงมัสมั่นไก่
ข้าวไม่ต้องถ่ายแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ฉันว่าตรงเนี้ยที่ชาร์จแบตเยอะกว่า เหมือนเดิมเพราะทุกโต๊ะมีที่ชาร์จ
ถ่ายออก แล้วจะตรงไหนเดี๋ยวเราถ่ายตรงที่มันไม่มี ตรงไหนวางตรงไหนโต๊ะนั้นอ่ะโต๊ะไหนเออเออไป ยังไงอะหาห้องน้ำไม่เจอเหรอ เป็นเราเนี่ยเรา กินแชมเปญนิดเดียวกับ รักคุณเท่าฟ้านี่เซเลยนะ เขาไม่ได้ทาน มานาน ไปงั้นก็พอแล้วไงปิดปิดปิดดิ ปิดไงไปทาง
บอร์ดดิ้งแล้ว
นู้น ก็ปิด
กดปุ่มนี้
แต่ภาพสวย
ไม่รู้อ่ะ เอามาแล้ว เดิน เดินไปเหลือ5แบตเหลือ5แล้วยังจะกล้าถ่ายอีก อันนี้ไงก็เธอเนี่ยหยิบไปหยิบมาเนี่ยเอามือออก อ่ะดีๆ
ไปรู้ที่ชาร์จแบตด้วย หาที่ชาร์จแบต
ไม่มี
ก็มีดิ
หาเรื่องถ่าย ถ่ายก็ไม่ดู
นี่ เดินไปเดินดูบรรยากาศนี่ไง บรรยากาศว่ามันกว้าง กว้างใหญ่ไพศาลมีห้องอะไรเนี่ย เออถาม มันจะต้องแบบมี หรือว่ามันไปทะลุแล้วเนี่ยไม่มีที่ชาร์จแบต มีห้องอะไร มีห้องอะไร อ๋อห้องพิเศษ มันทะลุได้ ไม่ใช่มันต้องมีทะลุสองเล้าเด็ก เอ๊ะ
เนี่ยอะ
เดี๋ยว
มาแล้วกำลังถ่ายทอดสดแล้วอะ
ก็จะ ก็ถ่ายลง เดี๋ยวก่อน ก็ถ่ายไปข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายมาที่ของเตียง
ภาพบรรยากาศเรา
ถ่ายไปข้างนอกก่อน
เหี่ยวเหี่ยว
เสียงมันเข้าไปตรงเนี้ย
ทำไมเสียงมันก็ต้องเข้าไปอยู่แล้ว
ก็ใส่ไปตรงเล้าแต่ไม่ต้องเห็นคนพยายามไม่เห็นคน
ก็มีคนเดินอยู่ไกลๆ
อันนั้นมันไม่เล้าแล้วมันอยู่ข้างนอกแล้ว
ที่เกตดีหนึ่ง
มา นี่เย็น
อืม อืมอ่ะ ไป ถ่ายอยู่นั่นน่ะไม่มีคนดูถ่ายอยู่ได้
ยังฮะ
ได้ไง
มีเด็ดแล้วก็ลง YouTube ไลฟ์มีคนน้อยก็เพิ่งเริ่มต้น
เริ่มต้นอะไร
เริ่มต้นไลฟ์ไงเพิ่งเริ่มต้นไลฟ์
อืม
ถ่ายแค่เนี้ยของกินพอไม่ต้องถ่าย ต้องถ่ายหน้า
ของกินก็ไม่มีผัก
ผักเส้น
น่าอร่อยว่างั้น
อ้าว ไปดูที่ชาร์จแบตเลย ไม่ต้องถ่ายคนกินเด็ก ของกิน
เออไม่ต้องมีหรอกที่ชาร์จแบตรอไปชาร์จเป็นเครื่องด้วย จะได้หยุดถ่ายสักที
ต้มยำกุ้ง